ตัวนี้เป็นวิดีซัมมิตนะคะ ไซส์ D85 นะคะ เป็นงานตัดป้ายนะคะ ของญี่ปุ่นนะคะ ตอนแรกแม่ค้าได้มาจะเก็บไว้ใส่เอง แต่ว่าคือคงใส่ไม่ได้แล้ว เพราะว่าผอมลงก็เลยเอาออกมาเผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจนะคะ ยางประมาณ 75% นะคะ ก็สภาพโอเคอยู่เลย ลูกไม้สวยไม่มีขาดนะคะ มีรอยตามดนิดนึงนะคะ ตรงด้านหลัง ด้านนี้นิดนึงค่ะ ตรงนี้ค่ะ มีรอยตามดนิดนึง ถ้าดันก็จะเป็นอย่างนี้ แต่มันก็ไม่ขาดนะเนี่ย มีรอยตามดนิดนึง ขาย 1,900 บาทค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ เป็นงานซัมมิตตัดป้าย D85 38 ครับ D ค่ะ